โหนั่นใครมาขับฮอเดี๋ยวเดี๋ยวหุย
ว้าย
ใครฮอตกเนี่ย
เอ
หุย
้ยช่วยด้วยจ้า
ว้ายบันนี่เองเหรอ
<laughs> ให้ตายเถอะชายเกิลฉันขับฮอไม่เป็นนะ
โอ้โห โหย
มาแล้วอยู่นี่อยู่นี่
นี่เธอเป็นยังไงบ้างเนี่ย
<laughs> โอ้ยขับฮอไม่เป็นน่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมไม่ยอมอีกรอบอีกรอบ
โอ้ย ฉันน่ะตกใจแทบแย่ว่าใคร
อ้าว ตกลงเป็นใครอะ
ก็เธอไงล่ะโอ้ยคิดว่าจะไม่รอดแหละแต่เธอก็ไม่รอดจริงๆแหละยังดีนะที่เกิดใหม่ได้เนี่ย
<laughs> ใช่เมื่อกี้นะขับฮอธรรมดาไม่ได้ไง Little Bird อะโหมันขับยากไปอะรอบนี้มาขับอาปาเช่ดีกว่านี
โอ้ยใหญ่กว่า
่อาปาเช่น่าจะขับง่ายชายเกิล
หรอมันใหญ่กว่าเดิมอีกนะเธอจะขับได้หรอ
อุ้ยสบายดูนะพร้อมแล้วบินแล้วจ้าไงล่ะชายเกิล
ว้าวฉันจะดูเธอลงจอดให้ได้นะ
โอ้ยธรรมดารอบนี้ใครๆเขาก็ขับได้อะฮอธรรมดาดูสิเห็นไหม
โอ้ โหยสุดยอดสุดยอดรอบนี้เธอเจ๋งมากบันนี่
เจ๋งอยู่แล้วชายเกิลนี่วู้ว้า
โอ้โห เป็นยังไงบ้างอากาศข้างบนนั้นว้า
ย ว้า
ย
ย ไม่รอดอีกแล้วอ่ะจบจบจบไม่ขับแล้วฮอ
โอ้โห บันนี่ฉันว่าเธอเลิกเถอะฮอเนี่ย
ใช่ฉันว่าขับรถดีกว่าชายเกิลโอ้ยขับฮอไม่ได้มาขับรถดีกว่าเนาะ
โอ้ยแค่ฉันเห็นก็เหนื่อยแล้วบันนี่
นี่แน่รถขับยากไป
ขับโซฟาของเธอไป
ขับโซฟาแล้วกัน
นี่มีแต่คนบอกนะบันนี่ว่าชอบเธอนั่งขับโซฟา
ว่า จริงปะเนี่ยโอ้ย
ใช่เพราะว่าเธอจะหายไปอยู่ในโซฟาเลยแล้วโผล่ไปแต่หัว
ให้ตายเถอะอากาศข้างนอกมันหนาวฉันก็เลยมุดโซฟา วู้ชายเกิลวันนี้เธอมีบ้านที่มันแข็งแรงแข็งแรงอีกหรือเปล่าฉันจะมาทดสอบกับ trevor henderson บางตัวน่ะ
บ้านเหรอฉันยังมีให้เธอเลือกอีกหลายหลังเลยนะบันนี่
ใช่ โอ้ว้าวดีมากเลยชายเกิลงั้นวันนี้เราไปดูบ้าน vs trevor henderson แต่ก่อนจะไปดูนะทุกคนดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ยใจร้ายมากเลยเลยอย่าลืมกด subscribe ให้บันนี่ด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละหนึ่งรางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
วันนี้เธอจะไปไหนเนี่ย
ว่าแต่วันนี้เราจะเอาตัวอะไรมา
วันนี้เหรอฉันอยากได้ตัวใหม่ๆอ่ะบันนี่
ตัวใหม่ๆเหรอนี่เลยตัวนี้เลยชอบเลยเนี่ยนี่ Bird Watcher
หู
โอ้ยว่าแต่เราจะไปดูมันข้างบนยังไงดีเนี่ย
ย โอ้ยก็เมื่อกี้เธอเอาฮอออกมาไง
อุ้ยเอาโซฟาลอยไปได้ปะ
โซฟาเธอจะไปยังไงล่ะเอ้ยแต่ว่าบันนี่
ไปได้ อะไร
ฮอเมื่อกี้เธอขับไม่ได้นี่นะ
โอ้ยขับได้ชายเกิลเธออย่าสบประมาทฉันนะชายเกิล
ก็เมื่อกี้เธอยังตกทั้งสองรอบแน่แล้วเราจะไปดูกันได้เหรอ
โอ้ยฮอลำเมื่อกี้มันมีปัญหาชายเกิลนี่ต้องลำนี้ Black Hawk อื
หูย
ม
ฉันขึ้นไปด้วยได้ปะเนี่ย
ได้เลยชายเกิลไม่ต้องห่วงรอบนี้เนี่ยฉันจะพาเธอบินบินไปให้ใช้ไรกว่าเดิมว่าแต่สตาร์ทเครื่องยังไงเนี่ยลำนี้
โหยแต่บันนี่ฉันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยอะเห็นเธอบินตกไปสองรอบเนี่ย
โอ้ยสบายใจได้ชายเกิลเธออย่าหยองเลยอย่าไปกลัว
อืมสบายใจได้ว่าไม่ตกแน่นอน
ตกแน่นอน
ว้า ยไม่นะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยเว้
บินแล้ว
ยรู้สึกทำไมบันนี่ชายเกิลรู้สึกเวียนหัวจังโอ้
เออชายเกิลนั่งดีๆสิ ว้าย
ยโอ้
โอ้ยอมแล้วไม่ขับแล้วไม่ขับแล้วขับไม่เป็น
ย บันนี่ไม่ทันได้ดู Bird Watcher เลยแล้วก็ตกก่อนซะแล้วเนี่ย
เราเราได้มองอะไรบ้างเมื่อกี้
ฉันไม่เห็นอะไรเลยทุกคนก็ไม่เห็นเหมือนกันเวียนหัวกันไปหมด
ใช่ฉันว่าเราเหาะไปเถอะ
บันนี่ฉัน present บ้านหลังแรก
โอ้ยฉันขึ้นไปดูเลยว้ายบ้าน
เฮ้ย
บ้านนี้อันตรายจังเลยอะชายเกิล
เฮ้ยเธอก็ลงดีๆหน่อยสิ
ชายเกิลไหนเธอพาฉันไปชมบ้านหลังแรกของเธอดูสิ
ได้เลยแต่เราต้องขึ้นทางนี้นะบันนี่
โอ้
ทางที่เธอขึ้นไปเมื่อกี้
โอเคโอ้ยอันนี้คือดีมากเลยนะมันมีใต้ถุนบ้านสูงกว่า อี พี ที่แล้วเนาะ
ใช่เลย
ถ้าเกิดว่าแบบพวกแมวดำพวกหมาดำวิ่งผ่านทางนี้นี่ก็คือมันขึ้นบ้านเราไม่ได้นะ
ถูกต้อง
โอ้โหดีมากเลยเนี่ยทางขึ้นมีแค่ทางเดียว
ก็คือทางนี้นั่นเอง
โอ้โหไปเราขึ้นไปสำรวจกันดีกว่าชายเกิล
อ่ะบันนี่เธอกดนะเดี๋ยวฉันขอขึ้นก่อนแป๊บ
ได้เลยโอเคนะพร้อมยังหนึ่งสองสามไป
โอเคพร้อมแล้ว โอ้
โว้สุดยอดเลยวิวสวยด้วย
ใช่เลยโอ้ยฉันตัวสั่นจังโอ้ย
โอ้ยตัวสั่นหรือตัวสั้นเธอหลอกด่าฉันหรือเปล่า ขึ้นมา
<laughs> อ่าขึ้นมาแล้ว
โอ้ชายเกิลทำไมบ้านเธอตรงนี้มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยหรือไงเนี่ย
ใช่แล้วบันนี่สัตว์ประหลาดตัวไหนก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปในส่วนของบ้านเราได้
รวมถึงฉันด้วย
<laughs>
เอาไงอะต้องกระโดดใช่ไหมเนี่ย
ถ้ากระโดดถ้ากระโดดพลาดก็ตกลงไปอ่ะ
หนึ่งสอง ชายเกิลเธอเกะกะเธอถอยไปหน่อยไปเร็วเร็วอ่ะ
อ่ะอ่ะเราต้องไปกันทีละคน
เออปั๊บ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 
ว้า ยฉันตกไปแล้วหนึ่งโอ้โหบันนี่
โอ้ยชายเกิล
เป็นยังไงบ้างปวดเมื่อยหรือเปล่า
โอ้โหบ้านหลังนี้ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากดีเกินไปอ่ะ
<laughs>
ฉันกลับมาแก้มือแล้ว
โอเครอบนี้เอาให้ได้นะ
นี่ก็วิ่งผ่านทางนี้ก็จบแล้วเธอ
โอ้โห
เร็วมาทางนี้เร็วเป็นไงล่ะชายเกิล
สึก ปลอดภัยไปเยอะเลยอ่ะ
ปลอดภัยหายห่วงโอ้โหอ๋อตัวบ้านมันอยู่ข้างบนนี่เอง
นี่นี่นี่ ใช่แล้วอันเนี้ยหลายชั้นเลย
ชายเกิลเธอเดินไปสิ เฮ้ยว่าแต่ทำไมฉันเดินขึ้นมาได้เนี่ยชายเกิล
มันเป็นบันไดล่องหนไง
อ๋อไว้หลอกสัตว์ประหลาดนั่นเอง
บ้านหลังนี้ความปลอดภัยสูงมากจะมีแค่เราที่รู้เท่านั้น
โอ้โหไหนขึ้น
แม้แต่ฉันเอาจริงๆฉันก็ยังไม่รู้หรอกฉันแค่มองไม่เห็นเมื่อกี้
เออ ดูสิฉันเดินกลางอากาศฉันก็ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วว่าแต่อ้าวหล่นว่าแต่ Bird Watcher อยู่ไหนแล้วเนี่ยกระโดดวู้
เอ้ย โอ้ ฉันขึ้นมาแล้ว
ว่าแต่ Bird Watcher อยู่ไหนแล้วเนี่ยชายเกิล
เอ้าระหว่างที่ฮอตกเมื่อกี้มีใครเห็นมั้งอะว่ามันไปไหนอะ
นั่นนะดิหายช่างมันก่อนเรามาดูบ้านก่อนอุ้ยทางขึ้นเนี่ยอันตรายจริงๆเลยดูดิโอ้แล้วมันชิดมากเลยนะแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
เฮ้ยฉันดูแล้วเราพร้อมจะตกทุกเมื่อเลยอะ
อ๋อนี่ไงอุ้ยตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิดเหมือน อี พี ที่แล้วด้วยนะบ้านหลังนี้เจ๋งมากเลยไหนกดเปิดบ้านสิว้าวโอเครู้เรื่องตอนนี้
ว้ายฉันตกลงไปแล้วโอ้ยพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้ยระบบรักษาความปลอดภัยดีมากเลยฮ่า
โอ้ย
โอ้ข้างในก็เหมือนบ้านเมื่อวานเลยชายเกิลโอ้ยฝุ่นเยอะหน่อย
แต่รอบนี้มันเป็นบ้านสองชั้นมันนี่มันเกิดจากการรวมกัน
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองห้องน้ำก็เหมือนเดิมนี่
<laughs> ใช่แล้ว
นี่ไงห้องน้ำก็เหมือนเดิม
เอ้ยแต่รอบนี้เธอเดินเข้าได้นี่
ใช่โอ้มันกว้างขึ้นกว่าหน่อยประมาณสองมิลลิเมตรอ่ะ โอ
<laughs> ทีนี้เธอก็จะรู้สึกปลอดภัยขึ้นไงล่ะระบบความปลอดภัยสูง
้ย ใช่ ว้าวโอ้กอดโอ้นั่นไง Bird Watcher
มันมาแล้ว
โอ้ยตัวบะเอกมากเลยอ่ะโอ้โหใหญ่ใหญ่สูงกว่าบ้านหลังนี้อีก
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าบ้านหลังนี้นี่กันมันได้ใช่ไหมชายเกิลไหนตอนแรกเธอบอกว่ากัน Trevor Henderson ได้
<laughs> ฉันก็ว่ามันกันได้แหละแต่ว่าพอหันไปเจอ Bird Watcher ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ฉันก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจอะทุกคนว่าจะกันได้ไหมอะ
เฮ้ยมันเดินด้วยหน่อยนึงเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่มันขยับ
เอาเหรอ
นั่นไงมันขยับเฮ้ยมันมาแล้วชายเกิลเข้าไปเข้าไป
เอ้ย มันมาแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านมานี่เข้ามา
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้กอด้วายบ้านพังชายเกิล
โอ ยโอ้ โห โอ้ยมันเหยียบบ้านไม่เหลือเลย
โอ้ย มันเหยียบหรือมันจิกเรานะเมื่อกี้
ทั้งเหยียบทั้งจิกกับบันนี่
โอ้มันขึ้นไปยืนอยู่บนบ้านเราด้วยดูสิโอ้ยเสาเหลือเสาไม่กี่เสาแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหนี่ฉันก็ว่าบ้านสูงแล้วนะทำไมมันยังไปยืนอยู่บนบ้านเราได้เนี่ย
แหมเมื่อกี้เนี่ยแวบเดียวตายเลย
นั่นสิ
รอบนี้เราลอยไปดูดีกว่าว่าเหลืออะไรในบ้านบ้างแหมเจ้า Bird Watcher นี่ยืนอยู่บนบ้านเราด้วยนะ
ใช่ โอ้โหปกติก็สูงอยู่แล้วนี่แถมยืนอยู่บนบ้านอีกสูงกว่าเก่าอีกนะเนี่ยเฮ้ยมันจะไปแตะขอบฟ้าแล้ว
เอ้ย ใช่ไปดูดีกว่าว่าเหลืออะไรบ้างเนี่ยโอ้โหสภาพบ้านตอนนี้นี่คือหลังคาบ้านหายไปแล้วชายเกิลดูสิ
โอ้ย โอ้ยใช่บันนี่โอ้โห
โอ้โหดีนะโอ้ยนี่มันห้องน้ำแบบเปิดประทุนสามารถมองเห็นดวงดาวได้ถึงล้านดวง
โอ้โห แต่กันอะไรไม่ได้เลยนะ
นั่นนะสิโอ้ยมาปุ๊บจิกปุ๊บหลังคาพังเลยอะเมื่อกี้
นั่นสิ
ชายเกิลถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ในบ้านอีกรอบโดยเราอยู่ชั้นล่างเนี่ยดูซิว่าเจ้า Bird Watcher เนี่ยมันจะจัดการเราได้อีกหรือเปล่าลงมาเร็ว
เฮ้ยได้เลยได้เลย
นี่นี่นี่มาอยู่หลังนี้มาอยู่หลังนี้โอเคแอบตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า
นี่
Bird Watcher จัดการเราได้ไหม
โอเค เฮ
โอ้ยมันเคลื่อน้แล้ว
ย มันยังเหยียบอยู่เลยอะ
เฮ้ยมันจัดการเราไม่ได้ชายเกิลอ่าดูสิมันหาเราไม่เจอ
เฮ้ ย เฮ้ยไม้หักอีกแล้วบันนี่
ไหนอะโอ้
นั่นไง
ยโอ้ยบ้านพัง
เฮ้ยแต่ว่าเรายังปลอดภัยอยู่
เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้กันได้นะ ใช่รอบนี้มันกันได้โอ้ยรอดตายแล้ว
เย้
เฮ้ยโอ้
โอ
ย้ใจเก้าโอ้ยมันเดินออกไปแล้วบ้านพังเพิ่มดีนะว่าเรายังรอดอยู่ไหนมันเดินไปไหนแล้วเนี่ยหูยดูขามันซี่บ้าเอกมากเลยอะ
ย โอ้โห ขามันนี่ใหญ่กว่าตัวบ้านอีกนะเนี่ย
เฮ้ยมันเดินกลับมาแล้ว
เฮ้
เฮ้
ย
ย
สงสัยมันได้ยินเสียงเราคุยกันอ่ะอุ้ยบ้านพังอีกแล้วโอ
โอ้ยพังอีกแล้ว ชายเกิล้หลังคาบ้านหายไปแล้วตอนนี้
ย โอ้โห
มันเหลือกันแค่นี้แล้วชายเกิลทำไงดีเราอะ
เฮ้ยฉันว่าเราออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละ
นั่นนะสิบ้านหลังนี้
เพราะถ้าออกไปอ่ะฉันว่าเราไม่รอดว้าย
โว้
บันนี่อุ้ย
ย โอ้ยเหลือแค่เสาเดียว <laughs> ให้ตายเถอะโอ้ยตายได้เลยเนี่ยอุ้ยมันกลับมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราจะรอดหรือเปล่า
โว้ย ยอมแล้วจ้าเจ้า Bird Watcher พอแค่นี้แหละโอ้ยยืนจนไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยโอ้ยสำรวจบ้านดูสิโอ
โอ้ยบัน้นี่บ้านเราไม่เหลืออะไรเลย
ย ใช่ยังดีที่บันไดล่องหนยังอยู่ว้ายโดนจับไปกินเฉยเลยอะ
ว้าย เฮ้ยบันนี่
ในที่สุดเจ้า Bird Watcher มันก็ไปสักทีหันไปดูสิ
เฮ้ยมันไปแล้วแต่ดูสภาพบ้านที่เหลือดิบันนี่
<laughs> เหลืออยู่ต่อเดียวเองอะโอ้ยแต่ว่ากลายเป็นบ้านที่แบบดู
เฮ้ย
modern ขึ้นเยอะเลยนะชายเกิล
เธอจะซื้ออยู่เหรอบ้านหลังเนี้ย
ไม่ซื้อนะไม่รอด <laughs> โอ้ยฉันไม่เอาหรอกบ้านหลังเนี้ยขอบ้านหลังใหม่เถอะชายเกิลแหมวันนี้เนี่ยฉันว่าโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย Bird Watcher จัดการไปเยอะเลยเนี่ยถ้าใครดูจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยยังไม่กดไลค์ให้บันนี่นะใจร้ายมากเลยสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนทิ้งท้ายด้วยบ้านต่อเดียว
เออบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายครับผม